4 เลขมงคลนะครับ ใช้เสริมดวงชะตา ใครใช้มีแต่เฮง มีแต่รวย มีแต่รุ่ง มีแต่ปังนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง 4 เลขมงคลนะครับ เสริมดวงชะตานะครับ ให้รุ่งเรือง ร่ำรวย มีโชคลาภทำมาหากินเนี่ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม เริ่มจากเลขที่ 1 เลยนะครับ เลข 1551 นะครับ สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ 1551 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับ ผู้มีอำนาจกับผู้มีปัญญามาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีอะไรชนะท่านได้เล่านะครับ 15 เนี่ยเป็นคู่มิตรที่ใหญ่เป็นคู่มหามิตรนะครับ เรียกได้ว่าชนะทุกทิศชนะทุกทางนะครับ ก็ใครอยากเสริมดวงชะตาให้รุ่งให้ปังนะครับ ถ้าท่านเป็นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เป็นพระเป็นทนาย เป็นหมอนะครับ แนะนำให้ใช้เลข 1551 นะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ท่านเนี่ยพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะไปตั้งเป็นเลขไลน์ก็ได้นะครับ จะไปตั้งเป็น ID ต่างๆนะครับ เช่น IG ID ไอ้นั่นแอปนั้นแอปนู้นแอปนี้ได้หมดเลยนะครับผม หรือจะเอาเป็นเบอร์มงคลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ตัวเลขที่2นะครับคือ 45 นะครับ 45 เนี่ยก็เป็นคู่มิตรเล็กนะครับ เป็นคู่แห่งปัญญา นักเจรจา นักติดต่อสื่อสาร นักประสานงานนะครับ 45 เนี่ยบอกเลยนะครับว่าหากใครได้ใช้นะครับ จะช่วยเสริมดวงในด้านการเจรจา การพูด การค้าขายนะครับ เป็นคนที่พูดแบบมีตรรกะ เป็นคนที่พูดจา มีเหตุผล เป็นคนที่พูดอะไรเนี่ย เรียกได้ว่ามีชั้นเชิงนะครับ มีเทคนิคในการพูด มีเทคนิคในการปิดการขายนะครับ พูดจาแล้วเนี่ยน่าเชื่อถือ พูดอะไรเนี่ยคนก็ฟัง พูดอะไรคนก็รู้สึกอยากซื้อ พูดแล้วคนเนี่ยรู้สึกคล้อยตามเรานะครับ 4554 เนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้เป็นเลขที่ ต้องใช้นะครับเป็นอีกเลขหนึ่งที่ต้องใช้นะครับผม ก็4554เนี่ย แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่า คนในสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็ทำออนไลน์กันเยอะนะครับจะทำเพจทำช่อง TikTok ใช้ได้หมดนะครับ4554ช่วยเสริมดวงชะตาเราให้ไปได้ไกลนะครับในสายวิชาชีพของออนไลน์ในสายวิชาชีพของ อินเทอร์เน็ตนะครับ4554เนี่ยเหมาะเป็นอย่างมากกับการที่ท่านเนี่ยจะช่วยเสริมดวงชะตา นะครับผมก็อยากจะแนะนำนะหากใครไม่รู้จะใช้เลขอะไร4554เนี่ยก็เป็นเลขมงคลอีกเลขหนึ่งนะครับที่ทางผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้ผู้ติดตามเนี่ยมาใช้กันนะครับเพราะว่าช่วยเสริมได้ดีแล้วก็ใช้ได้หลายเหตุการณ์นะครับแล้วก็ยืดหยุ่นกว่า9559นะครับ54เนี่ยมีความยืดหยุ่นกว่านะครับผมนะ ก็9559เนี่ยผมเคยเตือนไป หลายคลิปแล้วนะครับว่าถ้าคนใช้ไม่คลีนไม่ขาวไม่สะอาดจริงยังมีทำผิดกฎหมายมีทำผิดศีลธรรมอยู่ ไม่เคยแนะนำให้ใครใช้เพราะเลขนี้แรงมากครูบาอาจารย์เทวดาจับตาดูอยู่ตลอดนะครับ9559เนี่ยถ้าอยากใช้นะ ต้องคลีนต้องขาวไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำผิดศีลธรรม คือเพราะว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยจับตาดูอยู่ตลอดนะครับผมเคยเล่าเรื่อง คนทำอาชีพสายเทาเปลี่ยนมาใช้9559แล้วเกมแล้วใช่ไหมครับถ้าใครเคยตามมานะก็แนะนำนะครับใช้เป็น5445เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับผม ตัวเลขที่3นะครับ คือ ตัวเลข5665 5665เนี่ยเป็นคู่โชคลาภนะครับเป็นเลขที่ขอใช้คำว่า เสริมดวงได้ดีนะเป็นเลขที่เหมาะกับการเสริมดวงชะตา เสริมดวงให้ปังนะครับ56นะครับ5คือพระพฤหัสบดี6คือพระศุกร์นะครับ2คนนี้เป็นคู่มิตรเล็กจะเด่นเรื่องคู่โชคลาภหาเงินเก่งหาเงินคล่องใช้ปัญญาไปในทางที่ถูกใช้ปัญญาไปในทางที่ควรนะครับเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมีแต่เฮงมีแต่รุ่งมีแต่ปังมีแต่รวยนะครับ56เนี่ย65เนี่ยทุกวันนี้เบอร์5665เนี่ยใช้คำว่ามีราคาที่สูงขึ้นพอสมควรนะครับยิ่งมี456นะ โหบอกเลยว่า แพงนะครับ ก็ใครที่มีเบอร์56อยู่กับตัวเนี่ยไม่ต้องไปหาเปลี่ยนนะครับเพราะว่ายุคนี้เบอร์56เนี่ยแค่2ตัวท้ายพอนะไม่ต้องเอาทั้งเบอร์ ยังหายากเลยนะครับยังแพงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยใครใช้เบอร์5665อยู่เนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับไม่ต้องไปสิ้นเปลือง นะหรือใครจะตั้งเลข ID Line จะตั้ง Account อะไรเนี่ย5665เนี่ยช่วยเสริมดวงชะตาให้ท่านปังช่วยเสริมดวงชะตาให้ท่านดีช่วยเสริมดวงชะตาให้ท่านรุ่งได้นะครับ5665เนี่ย บอกเลยว่าใช้แล้วไม่ค่อยผิดหวังนะครับแต่ก็อาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าเลขนี้เป็นเลขที่ไม่ได้ active มากถ้าคุณพอใจในความร่ำรวยหรือพอใจในอาชีพประมาณนึงแล้วเนี่ยเลขนี้ถือว่าตอบโจทย์แต่ถ้ายังอยากโตกว่านี้แนะนำว่าอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้เลขอื่นนะครับเพราะว่าคนที่ใช้เลขนี้จะเฉื่อยนิดนึงจะมีความแบบ ก็พอใจแล้วชีวิตได้ประมาณนี้ถือว่าดีใช้ได้แล้วนะครับต่อมาเลขที่4ครับเลข7887อันนี้คู่มิตรใหญ่นะครับเสาราหูนะครับคู่มิตรผู้ทรงอิทธิพลนะครับเป็นเลขที่ใช้แล้วมีแต่ปังมีแต่รุ่งนะครับแต่ก็ต้องดูดวงตัวเองด้วยนะครับว่าดวงเราเนี่ย เหมาะกับคู่เลขใหญ่ไหมนะครับเพราะว่า2เลขนี้เป็นเลขแห่ง สายลุยอ่ะ เหมาะกับอาชีพทหารตำรวจวิศวกรนะครับเป็นช่างคนลุยลุยงานหน่อยอ่ะถ้าแบบไปเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าทำงานแบบชิลๆสบายๆเป็นจิตรกรอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำมากนักเพราะว่า7887เนี่ยเขาสายบุยสายบู๊สู้ไม่ถอยนะครับแต่ถ้าแบบเรา มันบู๊บู๊บุนบุนนะบางทีเราก็ถอดใจ นะครับก็ไม่แนะนำ7887เพราะมันค่อนข้างแรงนะครับแต่ถ้าแบบใครเป็นอาชีพที่ผมบอกอะทหารตำรวจวิศวกรสายลุยสายบู๊สู้ไม่ถอย จัดเลยนะครับ7887ช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณได้นะครับทั้ง4เลขที่ว่ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้แล้วมีโอกาสปังมีโอกาสรุ่งมีโอกาสเฮงได้อยู่นะครับนะใครอยากเสริมดวงด้วยตัวเลขเนี่ยให้เอาไปตั้งเป็น ID Line Account หรือหาเบอร์2ตัวท้ายก็ได้นะครับแล้วแต่นะก็หากใครอยากเสริมดวงด้วยแผ่นยันเสริมดวงแบบนี้ ก็สามารถทักเข้ามาได้เพียง199 บาทนะครับเขียนชื่อนามสกุลไว้ใต้ฐานพระนะครับแล้วก็สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันอุทิศบุญทุกวันนะครับหรือใครสนใจทำวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ชีวิตต่อไปอย่าลืมหมั่นทำความดีในทุกๆวันนะครับแล้วคุณจะพบเจอกับสิ่งที่ดีในอนาคตสวัสดีครับ